ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างรหัสผ่าน และการยกเลิกรหัสผ่าน เอกสารสำคัญของเรา หรือเป็นเอกสารลับที่เราไม่ต้องการให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้เข้าไปถึงเนื้อหาสาระในหนังสือหรือเอกสารของเรานะครับใน Microsoft Word นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการกำหนดรหัสผ่าน และการยกเลิกรหัสผ่านนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการเปิดไฟล์เอกสาร Microsoft Word นะครับที่เราต้องการกำหนดรหัสผ่านขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับอพอดับเบิลคลิกเข้ามาครับขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือไปเลือกที่คำสั่งนะครับหรือเมนูไฟล์ด้านบนนี้นะครับ เมนูไฟล์นะครับ เลือกเลยครับพอเลือกเมนูไฟล์ครับท่านก็เลื่อนลงมามาเลือกที่คำสั่งหรือเมนูข้อมูลครับกำหนดง่ายๆนะครับข้อมูลอ่าเลือกเลยครับกำหนดข้อมูล พอมาเลือกที่เมนูข้อมูลเสร็จแล้วนะครับท่านก็มาเลือกที่ป้องกันเอกสารครับเห็นไหมครับป้องกันเอกสารเลือกเลยนะครับป้องกันเอกสารปุ๊บทีนี้ท่านมาเลือกเมนูที่สองครับเข้ารหัสนะครับเข้ารหัสสลับด้วยรหัสผ่านอ่ะคลิกเลยนะครับคลิกเลือกเมนูนี้จากนั้นนะครับท่านก็กำหนดรหัสผ่านที่ท่านต้องการกำหนดนะครับอ่าผมยกตัวอย่างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะครับท่านก็ตั้งรหัสผ่านที่สำคัญคือท่านต้องจำรหัสผ่านที่ท่านตั้งได้นะครับพอกำหนดเสร็จแล้วนะครับท่านก็ตอบตกลงครับตอบตกลงเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะให้ยืนยันรหัสที่เราตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าจากนั้นก็ตอบตกลงเช่นเดียวกันครับปุ๊บอ่าตัวนี้นะครับเอกสารของเราถูกตั้งรหัสแล้วนะครับอ่าถูกตั้งรหัสแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็กลับไปที่เอกสารของเราเช่นเดิมนะครับไปเลือกที่ไฟล์เหมือนเดิมครับเลือกที่ไฟล์ เพื่อที่เราจะไปบันทึกนะครับ เราก็บันทึก ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ อ่า บันทึกครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกไปครับ ทีนี้ เราก็ปิดเอกสาร จากนั้นเรามาลองเข้า เอกสารของเราที่เราตั้งรหัสดูนะครับ อ่า อยู่ด้านหน้าจอครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นะครับ จากนั้นก็จะถามรหัสนะครับ อ่า แล้วก็เข้ารหัสที่เราตั้งเมื่อกี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นก็ตอบตกลงครับ นี่เราก็จะเข้าสู่ เอ่อ เอกสารของเรานะครับ ครับ อันนี้คือขั้นตอนของการกำหนดรหัสผ่าน ของเอกสารนะครับ ต่อไปถ้าเราจะยกเลิกรหัสผ่านทำยังไงครับ อ่า ขั้นตอนแรกครับ เลือกที่เมนูไฟล์เหมือนเดิมครับ อ่า นะครับ เลือกที่ไฟล์ ขออนุญาตไปช้าๆนะครับ ไฟล์ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกที่ข้อมูลเหมือนเดิมครับ คลิกข้อมูล ก็มาคลิกที่ ป้องกันเอกสารนะครับ เมนูเดิมครับ ป้องกันเอกสาร คลิก จากนั้นก็มาเลือกเมนูเดิมนะครับ อ่า เข้ารหัสสลับด้วยรหัสผ่านครับ อ่า คลิกเลยครับ จากนั้นนะครับ พอมาถึงหน้านี้ นี่คือ เอ่อ รหัสที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกเราก็ลบออกครับ ลบ อ่า ลบครับ ลบออกปุ๊บ พอลบเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอบตกลงครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ เอกสารเรา ยกเลิกรหัสผ่านแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะปิดเอกสารนะครับ เราก็ต้องไปบันทึกครับ ไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกเมนูบันทึกครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดเอกสาร แล้วก็มาลองเข้าเอกสารดูนะครับ ว่าสามารถเข้าได้หรือเปล่า ดับเบิลคลิกครับ อ่า ไม่ถามรหัสผ่านแล้วนะครับ ครับ นี่ก็คือวิธีการกำหนดรหัสผ่าน และวิธีการยกเลิกรหัสผ่านนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ เพื่อที่ผมจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆ มาแบ่งปัน กับทุกท่าน นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ